ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง NFT Studio นะครับ ก็ วันนี้มาอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ เมื่อวานนะครับเกมMonMon Land ก็เปิดถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วันนี้จะมาสรุปแล้วก็อธิบายนะครับผมเงื่อนไขในการถอน เงื่อนไขในการแปลงเหรียญหรือว่า สรุปโดยรวมแล้วก็รวมกับราคาอะไรด้วยนะครับ วันนี้ก็หนึ่งเลย คำถามที่เจอบ่อยก็คือ ถอนได้หรือยังนะครับคำตอบคือ มันสามารถถอนได้ทุกวันนะครับผมก็คือสามารถถอนได้ทุกวันนะครับ ถ้าเกิดในตัวกระเป๋าเรา นะครับ มันมี เหรียญ USDT ไว้ให้ถอนนะครับ ก็เราสามารถถอนตอนไหนก็ได้ นะครับ 2คือ ที่บอกว่า 1 เดือนครั้งหนึ่งนั้นคือ การแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับ ก็คือเหรียญ ที่เราเคลมออกมาก็คือ Monster Coin นะครับ ก็คือ ระบบนะครับผมระบบของเกมจะ แลกเหรียญ Monster Coin เป็นเหรียญ USDT นะครับ ทุกๆสิ้นเดือนนะครับผมซึ่งมันจะแลกอัตโนมัตินะก็ ล่าสุดก็คือเป็นของเมื่อวันที่ 31 นะครับ เวลาถ้าเวลาไทยก็ 4 ทุ่ม 59 นะครับ ก็คือ 5 ทุ่มนั่นแหละ ก็คือระบบมันจะแลกเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ หลังจากตอนนั้นก็เราก็กดถอนเองเนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆหลายคนนะครับ ผมก็ถอนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ส่วนของผมก็คือ ผมไปใส่เลขBinance ผิดนะครับ ผมก็คือเป็น เอาเลข Binance ของ ตัวที่เป็น Binance Pay เนี่ยมาใส่แทนที่จะเป็นตัว Binance ID นะก็ เป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับ ส่วนในกลุ่มนะครับที่พูดคุยกันอยู่ก็คือ หลายคนก็คือเงินเข้าแล้วนะครับ ก็ อาจจะช้า 1-2 วันนะครับผมแต่ก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับว่า สามารถถอนเงินได้จริง ๆ นะครับ ผมก็ ส่วนราคาต่อปัจจุบันตอนที่ผมถอนนะครับ ผมได้อยู่ที่Monster Coin นะครับ ผมมีอยู่ 12,000 เหรียญนะ ถอนออกมาได้อยู่ที่ 15 USDT นะครับ ก็ ราคาค่อนข้างน้อยเนาะ ราคาค่อนข้างน้อย ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่าอนาคตเนี่ยราคาเหรียญจะเพิ่มขึ้น หรือว่าจะสวิงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของที่ผมได้มา 15 USDT เนี่ยแต่นับจากวันที่ผมลง ผมจำไม่ได้ว่าลงวันไหน วันที่ 20 26 26 หรือว่า 28ช่วงนี้แหละครับ ก็คือ หลังๆมาเนี่ย3วัน2 3-4 วันหลังเนี่ยผมไม่ได้กดทั้งวันละผม จริงๆไม่ได้กดทั้งวันตั้งแต่แรกเพราะว่า ด้วยความที่เหรียญมันราคาลงผมก็เลยขี้เกียจมากดเนาะผมก็เลยเอาตามที่แบบ เอาตามที่แบบเรากดได้แล้วกัน นะครับก็วันนี้มาสรุปประมาณนี้นะครับว่า ปัจจุบันสถานการณ์เกมของ MonMon Land เนี่ย เป็นยังไงราคาเหรียญโอเคไหม สามารถถอนได้จริงหรือเปล่าแล้วมันน่าลงทุนหรือเปล่า นะครับส่วน ROI ปัจจุบันก็ ผมมองว่ามัน ถ้าเกิดเราเก็บจริงๆถ้าเกิดเรากดทั้ง24ครั้งจริงๆต่อวันเนี่ย มันมี24ชั่วโมงเนาะ ถ้าเกิดเรากดจริงๆ24ครั้งเนี่ยผมมองว่ามันก็อาจจะ1เดือนก็อาจจะคืนทุนได้นะ ผมว่าผมตีกลมๆให้1เดือนแล้วกัน เพราะว่า15เหรียญเนี่ย ผมเป็นไดมอนด์เนี่ย15เหรียญ มันกินระยะเวลาไปประมาณ5วัน กลมๆ 5-6 วัน ไม่ใช่ อาทิตย์หนึ่งอะผมให้อาทิตย์หนึ่ง ซึ่ง ถ้าเกิดเรา มองไปมันก็อาจถ้าเกิดผมเก็บทุกวันนะผมว่า1เดือนผมก็ได้ทุนคืนนะ มันก็ เหมือนกับเกมอื่นนะถ้าเกิดมองไปแค่แบบราคาเหรียญมันถูกแล้วก็การลงทุนเนี่ยมันต่ำ ก็คือ100เหรียญเราลงทุนแค่ 3,500 บาทใช่ไหมครับ มันอาจจะดูว่าเหมือนได้น้อยนะแต่ว่า ในเมื่อเราลงทุนแค่ 3,500 บาท 1เดือน เราก็ได้ 3,500 บาทมันก็ สมเหตุสมผลนะครับมัน ก็ต้องรอดูอนาคตว่าตัว Diamond สี Diamond Blue Diamond Pink เนี่ยว่ามันจะเข้าในช่วงไหนนะครับก็ตอนนั้นก็อาจจะแบบว่า อาจจะลงทุนเพิ่มเป็น 6,000 10,000 ก็ มันก็อาจจะขึ้นตามอาจจะสูงขึ้นตามระดับเนาะแล้วก็การคืนทุนการอะไรก็อาจจะไวกว่าปกติสักหน่อย นะครับก็ วันนี้มาพูดกันแค่นี้นะครับก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับก็ ผมอ่านตลอดนะครับแต่อาจจะไม่ได้ตอบตลอดนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ทำงานเรื่อยๆเนาะผมอยู่ต่างประเทศ ก็ พยายามอ่านแล้วก็ รวบรวมความคิดเห็นของเพื่อนๆมาทำเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับก็ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับก็ เดี๋ยวจะมาตอบให้เนาะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบนี้ทำคลิปมาตอบให้นะครับก็ สำหรับคลิปต่อไปก็ถ้ามีอะไรมาใหม่หรือน่าสนใจน่าอัปเดตก็ผมจะมาทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ